ครับกับผมร้อยตรีธรรมะดอกนาควิทยากรศูนย์การเรียนรู้มณฑลทหารบกที่ 7 ศูนย์การเรียนรู้มณฑลทหารบกที่ 7 เราก่อตั้งมาตั้งปี 53 มาถึงปัจจุบัน นำโดยท่าน พลตรี ชิษณุพงศ์รอดสิริ เป็นผอ.ศูนย์การเรียนรู้มณฑลทหารบกที่ 7 รับผิดชอบ โครงการ ศูนย์การเรียนรู้มณฑลทหารบกที่ 7 และโครงการทหารพันธุ์ดี ในพื้นที่ 350 ไร่ครับ 350 ไร่ เราก็ทำเป็นโซน แต่ละโซนละโซนทั้งหมดในศูนย์การเรียนรู้ตามหลักพระราชปรัชญาของในหลวงครับ 5 พระราชปรัชญา 9 กิจกรรม ที่เราลงไว้ ในศูนย์การเรียนรู้มณฑลทหารบกที่ 7 ในโครงการทุกโครงการที่เราทำไว้เนี่ยเรานำหลักของพระเจ้าอยู่หัวครับหลักพระราชปรัชญาของพระองค์ท่าน มี 4,853 โครงการครับ ที่เรานำหลักใหญ่เข้ามาลงก็คือ 1 น้ำคือชีวิต 2 ป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่าง 3 ขาดทุนกำไรยิ่งได้ยิ่งเสีย 4 ทฤษฎีใหม่ 5 เศรษฐกิจพอเพียงครับ อีก 9 กิจกรรม เราก็ในดูในวิทัศน์ที่เราเปิดให้ชมและคณะเข้ามา ช่วงนี้มีโควิดเราก็ป้องกันกันเองแล้วก็ป้องกันทั้งหมดว่าเราต้องสวมแมสใส่แมส ในกำลังพลในพื้นที่ 350 ไร่ที่เข้ามาชมศูนย์การเรียนรู้ของเราเนี่ย เรามีกิจกรรมเยอะมากในศูนย์การเรียนรู้เราเนี่ยมีเยอะมากครับที่เราลงไว้ กิจกรรมทั้งหมดเนี่ยเริ่มแรกไปถึงปลายทาง เราก็มีทั้งหมด หลายอย่าง นำโดยท่านพลเอกณัฐอินทรเจริญปลัดกระทรวงกลาโหมคนปัจจุบัน แล้วก็ ท่านพลโทเยี่ยมชัยบุตราวงศ์ ที่มาทำศูนย์การเรียนรู้ไว้ที่นี่หรือเป็นผอ.ศูนย์คนเก่าที่นี่ของเราครับ ที่เราทำไว้ศูนย์การเรียนรู้เนี่ยมีกิจกรรมเยอะที่เราลงไว้ตัวนี้ผมก็รับผิดชอบ ศูนย์การเรียนรู้ แล้วก็โซนด้านล่าง ก็จะมีคนรับผิดชอบอีกแต่ละจุดละจุดอีก5ครอบครัวด้านล่างครับ ศูนย์การเรียนรู้มณฑลทหารบกที่ 7นี่เราก็ทำเป็นเรื่องทั้งหมดเลยหลายเรื่อง กิจกรรมถุงดำสร้างรายได้ ปุ๋ยอินทรีย์โบกาชิ โครงการน้ำยาอเนกประสงค์การเลี้ยงหมูหลุมการเลี้ยงมดแดงการเลี้ยงไส้เดือน การสร้างฝายในป่าแล้วก็การทำบ้านดิน โครงการทุกโครงการของพระองค์ท่านเนี่ย เราก็จะเล่าว่าโครงการไหนที่มันสมบูรณ์ดีแล้วเราก็บรรยายให้พวกท่านฟังครับทุกโครงการเลยครับบรรยายหลักพระราชปัญญาของในหลวงท่านทุกอย่างครับในโครงการ เศรษฐกิจพอเพียงหรือศูนย์การเรียนรู้มณฑลทหารบกที่7ที่เราทำไว้เนี่ยครับ เรารับทั้งหมดเลยครับ ทั้งอนุบาลยันปริญญาเอกครับรับหมดเลยครับทั้งศูนย์การเรียนรู้แล้วเนี่ยครับได้เลยครับเราไม่ต้องเสียตังค์ครับไม่ต้องเสียตังค์มาชมมาศูนย์การเรียนรู้เนี่ย เราใช้กิจกรรม ทุกอย่างใครอยากทำกิจกรรมเราก็จะสอนมีครูสอนครับวิธีการทำกิจกรรม แล้วก็ทุกอย่างถ้าใครอยากปลูกต้นไม้หรือปลูกอะไรเนี่ยเราต้องแจ้งล่วงหน้ามาครับ3 วัน 7 วันเราก็เตรียมต้นไม้ไว้ให้ทำอะไรไว้ให้ช่วงหน้าฝนครับช่วงหน้าฝนเราจะปลูกต้นไม้ครับปลูกต้นไม้โครงการทุกโครงการด้านล่างโครงการทหารพอดีของสมเด็จพระเทพเราก็ทำไว้ครับข้างล่างตอนนี้เราก็ไม่ได้หยุดครับเราไม่หยุดเลยครับโครงการตอนนี้เราทำตลอดเราไม่มีวันหยุดเสาร์อาทิตย์ครับเราทำทุกวันเนี่ยเราไม่มีวันหยุดเสาร์อาทิตย์ครับของนโยบายของพระองค์ท่านตลอดไปเลยครับตลอดไปเราไม่หยุดเลยครับ
โครงการทุกโครงการทั้งหมดเนี่ยเราก็
แล้วก็ทำไปเรื่อยไปที่พวกท่านเห็นแต่ละจุดละจุดเนี่ยที่เราปลูกต้นไม้ไว้สารพัดอย่างก็ปลูกสมุนไพรครับสมุนไพรเขตรับผิดชอบสมุนไพรทำเป็นยาสมุนไพรทานเป็นอาหารสารพัดอย่างเลยครับไม่ได้หยุดเลยในโครงการแล้วก็ปลูกไผ่ก็จะมีไผ่ซางมน ไผ่ซางมนไผ่ราชินี ไผ่หวานปลาจินครับแล้วก็ ไผ่หวาน ที่เรากินหน่อสดครับสารพัดอย่างไผ่ตรงลืมแล้งหรือไผ่จิตรดาของพระเทพครับเราก็ลงไว้ทั้งหมดเลยครับถ้าใครสนใจก็มาหาผมที่ได้ที่นี่เราก็มี EM ครับเรามี EM แจกด้วย เอาไปใช้ห้องน้ำห้องส้วมห้องสุขาสารพัดประโยชน์น้ำยาในประสงค์เราก็มีครับเรามีจำหน่ายแล้วก็มีแจกครับ เราก็ทำไปช่วงทหารใหม่เข้ามานะครับเราก็มี ให้ทหารใหม่เอาไปใช้ซักเสื้อผ้าสระผมล้างรถล้างห้องน้ำสารพัดประโยชน์ ตอนท้ายเดี๋ยวเราก็จะสรุปว่าศูนย์การเรียนรู้เราก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 53 มาถึงปัจจุบันเนี่ยก็รวมแล้วประมาณ9 ปีหรือ 10 ปีครับก็จะมีคนเข้าชมศูนย์การเรียนรู้มณฑลทหารบกที่ 7 ของเราก็ประมาณ 480,000 กว่าคนครับมาถึงปัจจุบันทุกวันนี้ครับ ก็ เราก็ไม่ย่อท้อครับเราไม่ย่อท้อเพื่อทำงานให้พระองค์ท่านทุกพระองค์ครับ เราก็ทำโดยไม่หยุดเลยก็ไม่หยุดครับถ้าใครสนใจก็มาหาผมได้ครับ ที่ศูนย์การเรียนรู้มณฑลทหารบกที่ 7มณฑลทหารบกที่ 7 ยินดีต้อนรับ แล้วก็ศูนย์การเรียนรู้มณฑลทหารบกที่ 7 แล้วก็โครงการทหารพันธุ์ดีครับยินดีต้อนรับ คณะของพวกท่านทุกท่านเลยแล้วก็คนที่ยังเข้าชมครับทั้งครับกับผมร้อยตรีธรรมะดอกนาคขอสรุปโครงการศูนย์การเรียนรู้มณฑลทหารบกที่ 7 ครับ